สมัยก่อนผมใช้แรงงานคนในการขึ้นอิฐบล็อกใช้เวลาในการยกขึ้นรถประมาณสองชั่วโมงแต่พอผมมาใช้โฟล์คลิฟต์ใช้เวลาแค่ยี่สิบนาทีทำให้ส่งสินค้าได้รวดเร็วทันใจครับทำให้ลูกค้าประทับใจในการขนส่งของเรา สวัสดีครับผมชื่อนายธนพงษ์ชัยชุ่มนะครับเป็นเจ้าของร้านอัดอิฐบล็อกตั้งอยู่ที่บ้านหนองแกตำบลหนองไผ่อำเภอแก้งคร้อจังหวัดชัยภูมิครับผมเคยใช้โฟล์คลิฟต์เก่ามือสองมาก่อนการใช้งาน คือมันจะติดติดขัดขัดใช้ไม่ดีเท่าที่ควรจะเป็นพอดีได้ไปเจอ YouTube รถโฟล์คลิฟท์แชมป์เราก็เลยลองติดต่อดูใกล้เรามีสาขาที่ชุมแพเราก็เลยเดินทางไปดูนะครับพนักงานที่ โชว์รูมต้อนรับดีมากเลยครับและก็เขามีการแนะนำให้เราใช้งานได้ถูกประเภทและเหมาะสมกับงานที่เราทำครับรถโฟล์คลิฟต์ของแชมป์ราคาย่อมเยามากที่สำคัญก็คือสามารถผ่อนได้ ขั้นตอนการทำไม่ยุ่งยากมีทุนสำรองไว้ใช้จ่ายในการหมุนเวียนในธุรกิจของเราครับส่งรถรวดเร็วทันใจก็เลยตัดสินใจว่าจะซื้อมาลองใช้ดูปรากฏว่าคุณภาพดีเยี่ยมมากเลยครับการใช้งานดีมาก control ไม่มีการติดขัด สมัยก่อนผมใช้แรงงานคนในการขึ้นอิฐบล็อกต้องใช้แรงงานคนอยู่ประมาณหกคนใช้เวลาในการยกขึ้นรถประมาณสองชั่วโมงแต่พอผมมาใช้โฟล์คลิฟต์ใช้เวลาแค่ยี่สิบนาทีประหยัดน้ำมันประหยัดพลังงานประหยัดทั้งค่าแรงคนแล้วก็ประหยัดทั้งเวลาในการขนส่งครับทำให้ส่งสินค้าได้รวดเร็วทันใจครับทำให้ลูกค้าประทับใจในการขนส่งของเรา บริการหลังการขายที่ดีเยี่ยมครับมีเข้ามาบริการตรวจเช็คเขามาตรวจเช็คระยะตามปกติที่นัดกันไว้เลยครับร้านอัดอิฐบล็อก ชื่อว่าชัชวาลรุ่งเจริญครับที่ร้านจำหน่ายอิฐบล็อกคุณภาพดีราคาถูกครับ มีบริการจัดส่งฟรีใครสนใจติดต่อได้ที่เบอร์ ศูนย์ แปด ห้า สี่ หก แปด เก้า แปด หนึ่ง หก พ่อแม่พี่น้องทั้งหลายครับผม หันมาใส่รถโฟล์คลิฟต์แชมป์นะครับ ราคาย่อมเยามีบริการหลังการขายคุณภาพครับแก้วครับผมรถโฟล์คลิฟต์แชมป์ เยี่ยม